สวัสดีครับ พบกับเฮียตีกฤษฎีธรรมาภิวันนะครับ วันนี้จะมาตกผลึกเรื่องเสื้อยืดมือสองราคา สามแสน เชื่อว่าหลายหลายคนได้เห็นคอนเทนต์นี้แล้วนะ เป็นคอนเทนต์ที่มีคนเอาเสื้อยืดตัวหนึ่งนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นรูป Snoop Dogg นะครับมาประมูลนะฮะ แล้วก็ราคาก็วิ่งกันไป ผมก็ไม่แน่ใจว่าจบที่ สามแสน จริงไหมนะ เพราะว่าไม่ได้ตามติดขนาดนั้นนะครับ แต่ก็มีหลายข่าวบอกว่าประมาณแสนหนึ่งสองแสนสามแสนนะฮะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่วันนี้จะมาชวนคุยแล้วกันว่า โห พอเราเห็นแบบนี้คิดยังไงกันบ้างนะครับ หลายคอมเมนต์ หลายข้อคิดเห็นก็จะบอกว่า โอ้ยดีจัง โชคดีมากเลย ขายเสื้อตัวนี้ตัวเดียวรวยเลยนะฮะ ก็อยากจะบอกนะครับว่าในฐานะที่ผมเนี่ยไม่มีความรู้ด้านนี้เลย บอกตรงๆว่าสมมติผมเห็นเสื้อตัวเนี้ยเรียกว่าได้มาฟรีๆแล้วกัน ผมคงไม่รู้หรอกว่ามันมีค่าขนาดนี้นะครับ ผมเชื่อว่าพ่อค้าคนนี้น่าจะเป็นคนที่อยู่ในวงการเนาะ แล้วก็แบบเปิดกระสอบแบบนี้มาแล้วไม่รู้กี่ร้อยกี่พันกระสอบนะครับ แล้วก็เจอเสื้อเนี่ยไม่รู้กี่หมื่นกี่แสนตัวนะ เยอะมากๆแหละตลอดชีวิตของเขานะฮะ ฉะนั้นแสดงว่าเขาเนี่ยหนึ่งผ่านประสบการณ์มาเยอะมากนะครับ สอง เขามีความรู้ในศาสตร์ศาสตร์นี้จริงๆ มีอยู่เรื่องหนึ่งนะฮะ รุ่นพี่ผมเนี่ยเคยเอาพระเครื่องนะครับ ไปแบบให้เซียนอะดูนะครับ โอ้โหเซียนเห็นนี่บอกเลยว่ามูลค่าสูงมาก แต่พอลองเอาไปตีราคาจริงๆ ทำท่าว่าจะขายจริงนะครับ โดนกดสุดๆเลย เพราะว่าเขาก็รู้ว่าเราไม่ได้อยู่ในวงการนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ตื่นเต้นดีนะครับ แต่ผมอยากจะแบ่งมุมมองให้ฟังว่า คือผมว่าถ้าเราจะประสบความสำเร็จอะไม่ว่าจะเป็นวงการเสื้อยืดมือสอง รองเท้ามือสอง พระเครื่อง นาฬิกา หรือหน้าที่การงานที่เราทำนะครับ อย่าคิดเลยว่าคนนั้นคนนี้ที่เขาได้เงินอ่ะเขาโชคดีครับ เขาต้องผ่านอะไรมาบ้าง เขาต้องสะสมประสบการณ์ครับ ฉะนั้นเนี่ยให้เราเป็น expert เป็นผู้เชี่ยวชาญในสายที่เราทำงานอยู่ รับรองคุณก็ประสบความสำเร็จ มีรายได้หลัก สามแสน เหมือนเสื้อยืดตัวนี้แน่นอนครับ แล้วพบกันใน อี พี ถัดๆไปกับเฮียตี๋ตกผลึกวันนี้ สวัสดีครับ